อยากพูดเรื่อง Excuse me กับ I'm sorry ใช้ต่างกันยังไงคะ <laughs> วันนี้แล้วก็มีเรื่องตลกเล่าให้ฟังด้วยค่ะ ตอนที่ยังทำงานอยู่นะคะตื่นต้องบางทีต้องตื่นเช้าแบบเช้ามากเลยค่ะ ก็ซื้อพวกกาแฟมา แล้วก็กำลังเดินจาก subway นะคะ ไปที่ทำงานกำลังออกมาจาก subway ด้วยด้วยแบบว่าหน้าตาที่แบบไม่ไหวอะค่ะ แล้วก็ถือแก้วกาแฟมา เดินแบบสโหลสเหลมากเลยค่ะ แล้วก็ <laughs> เขาก็แล้วก็มีคนเดินผ่าน เขาก็เอาเงินนะคะใส่ลงไปในกาแฟเรา แล้วแล้วเราก็ตกใจแล้วก็แบบ Excuse me <laughs> เขาก็แบบว่าขอโทษ เขาก็แบบเขาก็ตกใจเหมือนกัน เขาคิดว่าเราเป็น homeless <laughs> แล้วเขาก็บอกว่า I'm so sorry I I I'm so sorry <laughs> แล้วเขาก็ไปค่ะ Excuse me กับ I'm sorry เนี่ยมันก็ใช้ต่างกันเนาะคำว่า I'm sorry เนี่ยก็คือง่ายๆ เลยคือใช้ตอนที่เราอยากจะขอโทษใคร ก็ใช้ I'm so sorry I I really didn't mean it I'm really sorry แต่ว่าคำ excuse คำว่า excuse me เนี่ยมันจะมี tricky นิดหน่อย ก็คือบางทีอะเวลาเราโกรธอะหรือว่าใครมาพูดอะไรที่ไม่ถูกหูเราก็ใช้คำว่า excuse me ได้ หรือว่า ถ้าเราอยากถ้าเราคิดว่าเราจะต้องทำอะไรให้เขาโกรธหรือว่าลำบากเนี่ยเราก็สามารถใช้คำว่า excuse me ได้ หรือว่าเราจะเดินไปตรงนี้แล้วเขาบังอยู่เราก็บอกว่า I'm so sorry Ex- I excuse me I'm so sorry can I just squeeze by หรือว่าถ้ามีใครพูดอะไรมาเราก็บอกว่าพูดอะไรที่เราโกรธเราก็จะอาจจะพูดว่า excuse me มันต้องอยู่ที่ expression ด้วย